สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เออ นะฮะ โอเค วันนี้ เรามาต่อเนาะ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง แก๊สอุดมคติถูกปะแก๊สอุดมคติเสร็จปุ๊บเราก็พูดถึงหลักการของแก๊สหนึ่งในหลักการของแก๊สที่สำคัญก็คือหลักการของทฤษฎีการชนของแก๊สนะครับ อืม อ่ะ อย่างที่เราเคยบอกไปใช่ไหมว่าแก๊สมีการวางเอ่อมีการวางพื้นที่แบบ เอ่อมีการจัดเรียงตัวแบบอิสระ มีการชนไปชนมาภายในภาชนะใช่ไหมครับ ถ้าเปรียบเสมือนในรูปรูปนี้ ก็คือถ้าสมมติว่าโมเลกุลของแก๊สเรามีแค่ประมาณ ห้า ตัวเนี่ยนะครับ ห้า ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีการพุ่งไปชนนู่นชนนี่ชนกันเองบ้าง อะไรอย่างนี้บ้าง ชิ่งไปชิ่งมาอย่างอิสระถูกป่ะครับ เพียงชนผนังได้ด้วยนะฮะ อืม มันจะมีการชนไปชนมาอย่างเงี้ยอย่างอิสระใช่ไหมครับ อืม แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีการแบบ เรียกว่าอะไรอะลดขนาดของมันนะครับ ลดปริมาตร อืม พอเราลดปริมาตรเสร็จปุ๊บ แกเห็นป่ะว่ามันก็จะเรียงตัวแบบอัดแน่นกันขึ้นมา แต่ก็ยังมีการชน มีการเคลื่อนที่อย่างอิสระเพิ่มมากขึ้น เอ้ย ไม่เพิ่มมากขึ้น อิสระน้อยลง เพราะว่าพื้นที่ในการวิ่งของน้องอ่ะ น้อยลง มันเลยส่งผลให้ ส่งผลว่ะ ส่งผลให้ความดันอ่ะเพิ่มขึ้น ใช่ไหมครับ ถ้าปริมาตรลดลง ความดันก็เพิ่มขึ้น มันก็เป็น เอ่อ เป็นหลักที่แบบ เออ เข้าใจโดยทั่วกันนะเนาะ ปริมาตรลดลง ความดันเพิ่มขึ้น นะครับ เออ โอเค ดังนั้นเว้ย เราจึงสรุปได้ว่า พอเราลดปริมาตรลงเนี่ย นะฮะ แก๊สก็จะมีการเคลื่อนที่ชนกันเยอะมากขึ้น ชนกันแรงขึ้น เกิดให้ความดันมันเพิ่มมากขึ้นใช่ไหม อืม ดังนั้น นะครับ ปริมาตร น้อยลง นะครับ อนุภาคการชนกันมากขึ้น อนุภาค ชน กัน มากขึ้น เออ ตอนไม่อัดคลิปก็คือไม่มีใครโทรมาเลย กดอัดปุ๊บ มีคนโทรมาปุ๊บ เออ ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะฮะ พอชนกันมากขึ้นปุ๊บ เกิดพลังงานภายในเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็เกิดพลังงานอีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มมากขึ้นด้วยก็คือพลังงานจลน์ เนาะ นะครับ พลังงานจลน์ภาษาอังกฤษอะไร ตัวย่ออะ อี เค นะ นะครับ อี เค เนาะสรุปนี่ก็คือทฤษฎีของการชนของแก๊สนี่แหละครับเอออย่างที่เราเคยบอกไปบทที่แล้วถ้าจำได้นะครับอยู่ไหนนะ นี่นะฮะเขาบอกว่า อัตราเร็วเฉลี่ยของอนุภาคอ่ะมันจะคงที่นะครับวันนี้เราก็เลยจะมาดูเรื่องอัตราเร็วเฉลี่ย เนาะ โอเคปะนะครับแล้วก็พลังงานเนาะโอเคมาเริ่มแรกนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะพิจารณาแก๊สยังไงแก๊สก็พิจารณาแบบแก๊สอุดมคติเลยหนึ่งก็คือแก๊สอะถ้ามันชนกันอนุภาคสีฟ้าๆนี้มันคืออนุภาคเนาะอนุภาคของแก๊สเนี่ยถ้ามันมีการชนกันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะชนกันเองหรือว่าน้องจะชนกับผนังก็ตาม ผนังเนาะผนังอันนี้ผนัง เออไม่ว่าจะชนกันเองหรือน้องจะชนกับผนังก็ตามนะครับเราจะคิดเป็นการชนแบบยืดหยุ่น นะครับ ก็คือการชน คิดเป็น ชนแบบ ไม่สูญเสียพลังงาน นะครับหรือว่าเรียกว่าชนแบบยืดหยุ่น เนาะอันดับแรกที่เราจะพิจารณานะหนึ่งชนแบบยืดหยุ่น สองคือ ทุกๆอย่างบนโลกมันก็จะมีประจงประจุของมันมากน้อยแล้วแต่ถูกป่ะครับเออดังนั้น การพิจารณาแบบที่สองก็คือไม่ว่าน้องจะเป็นประจุบวกลบหรือ น้องจะเป็นประจุ บวกบวกเงี้ยครับอืมบวกลบมันทำไมนะมันก็จะดึงดูดกันใช่ไหมครับ เออแต่ถ้าบวกบวกล่ะ ผลักกันลบลบล่ะผลักกันใช่ไหมไม่ว่าน้องจะเป็นประจุไหนก็ตามเนี่ยเราจะไม่คิดประจุเลยนะครับในในการคิดการชนของแก๊สเนี่ยอืมเราจะไม่นับประจุ นะครับเพื่อให้ง่ายต่อ ต่อการคำนวณเนาะ ไม่นับแรงดึงดูดระหว่างประจุ นะครับเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละสเต็ป นะ สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกจะมีแรงแรงหนึ่งกระทำกับเราอยู่เสมอไม่ว่าเราจะอยู่มุมโลกไหนก็ตามนะครับมันก็คือแรงที่เรียกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับอืมถ้ามีประจุก็คือ เอ็ม จี เนาะ อือฮึแต่ว่าเราไม่คิดแรงดึงดูดของโลก นะครับมันแปลว่าเจ้าอนุภาคของเราเนี่ยมันก็มีแค่การชนไปชนมาเฉยๆไม่เสียแม้กระทั่งพลังงานด้วยซ้ำ เนาะ เออมีการเคลื่อนที่ของมันอยู่นะครับโอเคไหม นะครับเคนะเคนะเคนะคิดภาพออกนะ ไปค่อยๆไปค่อยๆไปวันนี้เราจะพาเธอมารู้จักแค่สามตัวนะตัวแรกก็คือ อี เค อี เค อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือพลังงานจลน์ นะครับ อี เค bar นะครับพลังงานจลน์ที่นับแค่หนึ่งโมเลกุล นะครับ และสุดท้าย วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ อันนี้ก็คือ velocity เนาะ ก็คืออัตราเร็ว root mean square เนื่องจากว่าเจ้าอนุภาคของเราเนี่ยมันเคลื่อนที่อิสระเนาะ มันไปได้ทั้งสองทิศทางไม่ว่าซ้ายขวาขึ้นลงอย่างเงี้ย เออ เราก็เลยต้องคูณ เอ่อ เป็นกำลังสองเข้าไป ก็เลยกลายเป็น root mean square นะครับ square แปลว่ากำลังสองเนาะ root mean ก็คือรากที่สอง เฉลี่ย กำลังสองเฉลี่ย เนาะ มันต้องคิดเป็นลักษณะนี้นะครับ หรือว่าภาษาไทยมันอาจจะเรียกว่าความเร็วกำลังสองเฉลี่ย อัตราเร็วเฉลี่ยอะไรพวกเนี้ยครับ โอเคนะ เรามาคุยกันเรื่องสามตัวนี้กันเนาะ เราอาจจะไม่ได้เจาะลึกมาก แต่เราจะพาเธอมาดูสูตรว่ามันจะเอาไปใช้ยังไงได้บ้างมากกว่านะครับ ในเรื่องของบทนี้นะฮะ ไม่ค่อยเจอในข้อสอบด้วยแหละ แต่ว่ามันมี แต่มันแค่ไม่ค่อยเจอเฉย ดังนั้นก็จดไว้นะครับ เผื่อว่าเอาไปท่องแล้วก็ หู ออกข้อสอบก็ถือว่าเป็นแจ็คพอตนะครับ อ่ะ มาเริ่มแรก ขอเริ่มที่ อี เค bar ก่อนเนาะ อี เค bar อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือพลังงานจลน์ของหนึ่งโมเลกุลเนาะ bar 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 ก็คือหนึ่งโมเลกุลเลย แค่หนึ่งโมเลกุลนะ อี เค bar นะครับ อี เค bar ของเราเนี่ย มันก็จะมีสูตรหลักๆของน้องอยู่นะฮะ ก็คือ อี เค bar จะเท่ากับ สามส่วนสอง เค บี คูณกับ T ในส่วนของตัวเลขว่ามาจากไหนแล้ว เราอาจจะไม่ได้เน้นย้ำให้นะ เราแค่อยากให้เธอเอาไปใช้ได้เฉยๆนะครับ โอเคนะ เออ แต่ถ้าใครอยากจะได้ที่มาที่ไปอย่างเงี้ย เรามีหนังสืออยู่ เดี๋ยวเราบอกชื่อหนังสือไปนะ มันเป็น Physics for Gen Chem อ่ะ เอ้ย Gen N อ่ะ อืม มันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ เรา เธอ แต่เราหาภาษาไทยไม่เจอ เธอ ถ้าอยากได้ก็บอก เดี๋ยวเราส่งให้นะครับ อ่ะ มา เนาะ หนึ่งคือพลังงานจลน์นะครับ แต่แปลว่า แต่เป็นพลังงานจลน์ในหนึ่งโมเลกุลนะครับ อี เค bar เท่ากับ สามส่วนสอง เค บี ที เนาะ โอเค นะครับ อืม รู้จำค่า เค บี ได้ไหม เมื่อ เค บี คือค่าคงที่ของโบลมันอะ เออ เค บี เท่ากับค่าคงที่ของโบล โบล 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 มันนะครับ โบลมันนะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสามแปด คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสาม นะครับ จูล per เคลวิน เนาะ จากสมการที่เราเคยเรียนไปแล้วนะฮะ ที่เขาบอกว่าจาก พี วี เท่ากับ เอ็น เค บี ที นะครับซูมเข้าไปจะได้เห็นเห็นนะครับ พี วี เท่ากับ เอ็น เค บี ที เห็นป่ะว่า เค บี ที ตรงนี้มันเหมือนกัน ดังนั้นเราสามารถแปลงสูตรได้นะครับ ก็จะได้เป็นย้ายเจ้าตัว n ตัวนี้นี่ย้ายไปหาร พี วี เราก็จะได้เป็น เค บี ที เท่ากับ พี วี ส่วนด้วย n จากนั้นเราก็เอามาแทนค่าในนี้นะครับ สิ่งที่เราได้ก็คือ E K bar จะเท่ากับ สามส่วนสอง พี วี ส่วนด้วย n อืม และ n ตัวนี้มันคือจำนวนโมเลกุลเนาะ เดี๋ยวเขียนตัวแปรให้ จำนวนโมเลกุลนะครับ โอเคปะนะครับ อืม เนาะ ทีนี้มันก็สามารถเอาไปโยงกับอีกสูตรหนึ่งได้ สูตรที่เราเคยพาเธอแบบชอบชอบให้เธอทำบ่อยๆ ก็คือความหนาแน่นใช่ไหม เออ density อ่ะ จากสมการจากจากจากความหนาแน่นของโมเลกุลนะครับ ความหนาแน่นปกติของเราแล้วอะ สูตรของเราก็คือ โรเท่ากับมวลต่อปริมาตรใช่ไหม แต่ทีนี้มันเป็นความหนาแน่นของโมเลกุล หน่วยที่ออกมามันก็ควรจะเป็นโมเลกุลต่อปริมาตรใช่ไหมครับ อืม โมเลกุลต่อปริมาตรนะครับ ดังนั้นโรของเราก็ไม่ใช่มวลต่อปริมาตรอีกต่อไปแล้ว มันก็จะกลายเป็นโมเลกุลต่อปริมาตรอ่ะลองเขียนเป็นตัวแปรดู โรก็คือความหนาแน่นใช่ไหมครับ โมเลกุลจำนวนโมเลกุลคือตัวแปร n ส่วนด้วยปริมาตรใช่ไหมครับ สิ่งที่เราได้ก็คือสูตรสูตรนี้ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ n ส่วนด้วย v เห็นไหมว่ามันสามารถเอาไปแทนได้ อันที่นี้ลองแทนค่าดู ก็จะได้เป็นจะได้นะครับ อันนี้ก็จะได้เนาะนะครับ อี เค bar เท่ากับ สามส่วนสอง P N อยู่ล่างใช่ไหม แสดงว่าแทนโรข้างล่าง โรโอเคปะนะครับ สุดท้ายแล้วเราจึงสรุปได้ว่า อี เค เนี่ยสับ อี เค bar เนี่ยนะครับสำหรับหนึ่งโมเลกุลเนี่ย มันก็สามารถหาได้จากสามสูตรนี้ สามส่วนสอง เค บี ที นะครับ หรือ อี เค bar เท่ากับ สามส่วนสอง พี วี ส่วนจำนวนโมเลกุล และสุดท้าย อี เค bar เท่ากับ สามส่วนสอง P ส่วนด้วยโร เนาะสรุปสุดท้ายแล้ว อี เค bar สามารถหาได้จากสามสูตรนี้นะครับ เพราะอะไรเราถึง rewrite สูตรพวกนี้ให้เธอดู เพราะว่าบางทีเธอจำแค่ตัวแรกตัวเดียวก็ได้นะครับ เธอสามารถที่จะเอาไปผันสูตรได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็แทนน้องไปจัดลงจัดรูปไป พอจัดรูปดูแล้วอ่ะ มันจะคุ้นๆหน้าตาแบบนี้นะครับ แสดงว่าเราจัดรูปถูกเวลาที่อยู่ในห้องสอบอะเนาะนะครับ โอเคนะ แต่โควิดเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าเขาจะมีรูปแบบการสอบเข้ามหาลัยแบบไหน <laughs> อาจจะเป็นคะแนนอื่นล้วนก็ได้ แต่ก็ไม่รู้อะรอเขาประกาศนะเนาะนะครับ โอเคนะ ตัวแรกผ่านไปนะครับ ต่อไปตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองคือพลังงานจลน์ทั้งหมดนะครับ หรือว่า อี เค ธรรมดา อืม ทีนี้ อี เค bar กับ อี เค ก็ต่างกันแล้วเนาะ อี เค ธรรมดาก็คือพลังงานจลน์ทั้งหมด แต่ถ้าเป็น อี เค bar ก็คือแค่หนึ่งตัวเท่านั้นเองเนาะ อี เค bar มีสูตรหลักๆอยู่หนึ่งสูตรก็คือ อี เค เท่ากับ N ใหญ่ อี เค bar นะครับ ทีนี้เราสามารถแตกตัว อี เค bar ได้นะครับ อี เค bar มีสูตรหลักว่าอะไรนะ จาก อี เค bar มีสูตรหลักว่า สามส่วนสอง เอ็น เค บี ที จำได้ไหม ผ่านไปเมื่อกี้เอง ขอโทษ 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 เค บี ที เนาะ สามส่วนสอง เค บี ที นะครับ เนาะ ดังนั้นพอเราเอามาแทนค่าลงไป เราก็จะได้เป็น อี เค จะได้ จะได้ จะได้นะครับ จะได้ อี เค เท่ากับ N คูณกับ สามส่วนสอง เค บี ที นะฮะ จัดรูปให้มันสวยๆ ก็จะเขียนได้เป็น สามส่วนสอง N เค บี ที นะครับ อันนี้คือสูตรแรกนะครับ แล้วเราก็ไล่เหมือนอันเมื่อกี้เลยนะครับ เค บี ที มันมาจากไหน สามารถแปลงไปได้เป็นอะไรอีก จาก พี วี เท่ากับ เอ็น เค บี ที นะครับ เราก็สามารถผันน้องให้กลายเป็น เค บี ที เท่ากับ พี วี ส่วนด้วย N ได้นะครับ จากนั้นก็เราเอามาแทนในตรงนี้เลยนะครับ แทนตรงนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น อี เค เท่ากับ สามส่วนสอง เอ็น เค บี ที ส่วนด้วย N นะครับ เห็นไหมว่า n มันเหมือนกัน ดังนั้นเราอาจตัด n ทิ้ง สุดท้ายแล้วอีกหนึ่งสูตรที่เธอจะได้ก็คือ E K เท่ากับ สามส่วนสอง K B T นับหนึ่ง เอ้ย ขอโทษ P V ส่วน N ขอโทษ โทษ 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 เออ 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 P V ส่วน N เมื่อกี้ดูโทรศัพท์มามีคนไลน์มาก็เลยเดินนิดนึงนะครับ P V อ่ะ โอเค ได้อีกหนึ่งสูตรแล้วนะครับ P V ก็คุ้นๆอีกนะครับ P V เราก็จากสมการที่บอกว่า P V เท่ากับ N R T นะครับ พอแทนไปเราก็จะได้ แทนไปในไหน แทนไปในนี้นะ ในนี้นะครับ ก็จะได้เป็น E K เท่ากับ สามส่วนสอง N R T จบดีลนะครับ เออ โอเคไหมนะฮะ สรุปแล้วเราจึงได้สูตรที่ใช้หาพลังงานจลน์ E K ธรรมดาของเราเนี่ยนะฮะ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สูตรนะครับ ก็คือ E K มันจะเท่ากับ N E K bar แล้วเราก็แตก E K bar ออกมานะครับ เราก็จะได้เป็น สามส่วนสอง N E อ่า N K B T K B T นะครับ สอง อันต่อไปก็คือ E K จะมีค่าเท่ากับ สามส่วนสอง P V V ตัวนี้เป็นปริมาตรนะครับ เนาะ V มีหางก็คืออัตราเร็ว อย่างที่เราเคยคุยกันนะครับ E K สุดท้ายก็คือ สามส่วนสอง N R T get point ไหมเนาะ เนาะครับเนาะ อืม นะครับ ทุกตัวรู้แล้วนะว่ามาจากไหนนะครับ ทีนี้มาดูตัวต่อไปตัวที่สามที่เราจะต้องรู้จักกันก็คือ V R M S หรือว่าความเร็วเฉลี่ยกำลังสอง หรืออัตราเร็วเฉลี่ยของโมเลกุล หรืออะไรพวกนี้แหละนะครับ มันจะมีสองสูตรหลักๆเนาะ สูตรแรกก็คือมัน อ่า สูตรที่ใช้ตัวนี้ก็คือเขาให้อัตราเร็วของแต่ละตัวมาเลย สมมุติว่าแก๊สมันมีสิบตัวอย่างเงี้ย ก็ให้มาสิบตัวเลย และให้จำนวนโมเลกุลของมันแต่ละตัวมานะ ในรูปแบบนี้จะออกมาเป็นในรูปแบบของตาราง เคยเห็นมันเป็นตารางค่อนข้างเยอะนะครับ สูตรของมันก็คือ V R M S จะเท่ากับ อืม ขอขยับหน่อย นะครับ V อันนี้คือ V มีหางเนาะ V R M S ก็คือ V หนึ่งกำลังสองบวก V สองกำลังสองบวก ไปเรื่อยๆจนถึง V N นะครับคำว่าบวกไปเรื่อยๆก็คือมันมีร้อยตัวก็บวกไปร้อยตัวมีห้าตัวก็บวกไปแค่ห้าตัว นะครับ ส่วนด้วยจำนวนโมเลกุลทั้งหมด นะ นะครับ อันนี้คือสูตรแรกที่เป็นสูตรตายตัวของมันเลย สูตรที่สองก็คือสูตรนี้ นะครับ V R M S จะมีค่าเท่ากับ สาม พี วี ส่วนด้วย M นะครับ เนาะเราขอตั้งสมการเป็นสมการที่หนึ่งแล้วกัน นะฮะ อืม เนาะเราก็จะไปต่อนะครับ เห็น พี วี ป่ะ พี วี เราก็แปลงได้ใช่ป่ะ เออ พี วี เราแปลงได้จากอะไร นะครับ พี วี เท่ากับ เอาเอา เอ็น เค บี ที ก่อนได้อะ เอ็น เค บี ที ใช่ไหมครับ พี วี เท่ากับ เอ็น เค บี ที ดังนั้นเราก็แทน พี วี ตรงนี้เลย นะครับ ก็จะได้ อ่ะ ก็จะได้ จะได้เป็น วี อาร์ เอ็ม เอส เท่ากับ สาม นะครับ เอ็น เค บี คูณกับ T ส่วนด้วย M นะครับ นะ โอเคไหม อืม เนาะต่อไป นะครับ จากอีกอันหนึ่ง อันนี้คือแทนในหนึ่งเนาะนะครับ ต่อไปจากอีกสมการหนึ่งที่เราพูดไปเมื่อกี้ก็คือจาก พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที นะครับ พอแทนในหนึ่งปุ๊บ เราก็จะได้ นะครับ วี อาร์ เอ็ม เอส แทนในหนึ่งก็คือแทนตัวเดิมตรงนี้ นะครับ ก็จะได้เป็น สาม เอ็น อาร์ ที ส่วนด้วย M โอเคไหม นะครับ จากสมการที่เราบอกว่า n เท่ากับ m ส่วนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ที่มันไม่พอเนาะ เราแค่อยากจะบอกว่ามันเอามาจากตรงนี้นะ เราก็เลยแทนค่า n ตรงนี้ลงไป ก็จะได้เป็น สาม นะครับ มวลส่วน molecular weight คูณกับ อาร์ ที นะครับ ส่วนด้วย m m ตัด m เนาะ นะครับ สุดท้ายแล้วเราก็จะเหลือแค่สมการที่บอกว่า วี อาร์ เอ็ม เอส เท่ากับ root ของ สาม อาร์ ที ส่วนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู โอเคไหม นะครับ ได้ละอีกหนึ่งสูตร นะครับ อย่างที่เราชอบให้เธอทำก็คือความหนาแน่นนะฮะ ทีนี้เรามาดูการความหนาแน่น ความหนาแน่นก็จะมีความลำไยนิดนึง นะครับ จากสมการของความหนาแน่นเนาะ โลเท่ากับมวลส่วนปริมาตร นะครับ มวลส่วนปริมาตรเรามาแทนในสมการที่ หนึ่ง นะ มันก็ได้เป็น วี อาร์ เอ็ม เอส เท่ากับ root ของ สาม พี วี ส่วนด้วย M เอ็ม ดับเบิลยู โอ้โทษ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  นะครับ ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เขาจะแปลงตรงนี้ก่อน M ตรงเนี้ย M นะครับ โมลเท่ากับมวลส่วน molecular weight ใช่ไหมครับ ดังนั้น M ของเราจะเท่ากับ N คูณกับ เอ็ม ดับเบิลยู เนาะ เราก็เลยเอา เอ็น ดับเบิลยู ตรงเนี้ยมาแทน M ตรงนี้ก่อน เนาะ มันจะได้เป็น N คูณกับ เอ็ม ดับเบิลยู เนาะ ใจเย็น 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 นะครับ ทีนี้เราก็แปลงค่าอีกรอบหนึ่งเว้ย เราแปลงค่า N เท่ากับมวลส่วน molecular weight ไปอีกทีหนึ่ง มันจะได้แบบนี้ สาม พี วี ถ้าใครไม่เข้าใจอ่ะ เรารอดูผลสุดท้าย ไม่เป็นไร อันนี้ rewrite ให้ดูเฉยๆนะครับ แต่มันก็สนุกดีนะการ rewrite อะ เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เอ็ม ดับเบิลยู ตัด เอ็ม ดับเบิลยู เนาะ สิ่งที่ได้ก็คือ สาม พี วี ส่วนด้วย M อืม นะครับ เห็นไหมเธอ เห็นไหมเธอว่าโลมันเท่ากับมวลส่วนปริมาตร ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็จะได้แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย วี อาร์ เอ็ม เอส เนี่ย มันจะเท่ากับ สาม พี ส่วนด้วยโล นะฮะ สรุปแล้วตัวแปรที่สามของเรานะครับ อืม ตัวแปรที่สามของเราก็จะมีทั้งหมด หนึ่งสูตรแล้วเนาะ แล้วก็มี วี อาร์ เอ็ม เอส จะมีค่าเท่ากับ สาม พี วี ส่วนด้วย M นะครับ ต่อไปอีกหนึ่งสูตรก็คือ สาม เอ็น เค บี คูณกับ T ส่วนด้วย M นะครับ อีกหนึ่งสูตรก็คือ วี อาร์ เอ็ม เอส เท่ากับ สาม อาร์ ที ส่วนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู อืม ไปละ จุกๆ นะครับ อีกหนึ่งสูตรของเราก็คือ สาม พี ส่วนด้วยโล สรุปแล้วเจ้าตัวนี้ก็มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สูตร นะ นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น มันก็แค่มีสูตรแรกแล้วเราก็แทนคงแทนค่าลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าพามาทำโจทย์นะ โอเคครับ